มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆอีกแล้วนะคะ ให้น้องๆวาดภาพกิจกรรมที่น้องๆได้ทำและรู้สึกประทับใจในช่วงปิดเทอม พร้อมเขียนบรรยายสั้นๆด้วยนะคะ ว่าได้ทำอะไร และเพราะอะไรจึงประทับใจ ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ของรางวัลมีให้น้องๆแน่นอนค่ะ ของรางวัลก็คือทะเดบาคุกันกันดาเลียนอินเวเดอร์สค่ะ ถ้าอยากได้ต้องส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ มีข่าวดีมาบอกอีกด้วยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมนี้ เพียงสมัครชำระค่าบริการ True Vision แบบรายปี รับชม True Vision ฟรี 1 เดือน พร้อมส่วนลดถึง 50% เลยทีเดียวสำหรับคอร์สพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ผ่านปลายพู่กันจาก Global Art ติดตามดูรายละเอียดได้จาก Premier True Vision TV Guide ฉบับเดือนตุลาคมนี้นะคะ หรือโทร 02 725 2525 อย่าลืมกิจกรรมดีๆที่พี่นัตตี้นำมาฝากกันนะคะ รับรองค่ะว่าต้องถูกใจน้องๆอย่างแน่นอนเลย หมดเวลาของพี่นัตตี้แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เราจะได้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่นัตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูการ์ตูนกันต่อเลย